สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เราเบรกยังไม่ทันอะไรเลยเราจะเบรกพักกันอีกแล้วค่ะไปดูเล่าข่าวกันนิดนึงค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจันศรีชอบเอ่อ คุยแค่ดิฉันว่ากระทั่งคอมเมนต์ก็ยังเอามาเล่าข่าวได้ทำได้ค่ะถ้าคุณมีปัญญา เห็นคุณจันศรีพูดทำนองว่าดิฉันละเมิดคนนู้นคนนี้อย่างนู้นอย่างนี้เอาคอมเมนต์เข้ามา มันก็เหมือนกับอย่างหนูนาเยอรมันไปแคปคอมเมนต์ช่องปลอมออกมาเพราะฉะนั้นทุกอย่าง อะไรก็ได้ค่ะมันเป็นคอนเทนต์ได้หมดถ้าคุณ รู้ประเด็นว่าจะหยิบยกมาพูดเรื่องอะไร อย่างของโจ้สามสี่เนี่ยดิฉันแค่ขำที่ว่า เขาเขียนแคปชั่นโพสต์เขาว่าอยากกลับไปเป็นคนเดิมคนเดิมแบบไหนเหรอ แล้วมันมาเจอคอมเมนต์ที่ว่า คนอื่นเข้ามา cheer up เขาไม่ได้ตอบอะไร แต่พอคนนี้ที่ดูเป็นเด็กสาวหน้าตาดีหน่อย เขาตอบคอมเมนต์ไม่พอยังให้ ไอ ดี ไลน์ อย่างเงี้ย คนเดิมก็คือเป็นคนเจ้าชู้แจก ไอ ดี แจกอะไรแจกนามบัตรอะไรอย่างนี้แหละคะดิฉันพูด ไปตามเนื้อผ้าที่เห็นเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไปละเมิดอะไรตรงไหน ก็อย่างคุณจันศรีเองเที่ยวไป ดูสมบัติเขาทำไมไม่บอกเรื่องเงินมีเท่าไหร่อันนั้นมันก็เสือกพอกันนะคะ <laughs> เอ้ามาเข้าข่าวของเราดีกว่าค่ะข่าวแรกนี่เป็น คอมเมนต์ของยายเจ็ดสิบเก้าและดิฉันคิดว่าดิฉันมีสิทธิ์พูดโดยที่ จันศรีจะมาบอกว่าไปละม่งละเมิดอะไรไม่ได้เพราะว่าเกี่ยวพันกับดิฉันโดยตรงค่ะ ถูกพาดพิง ยายเจ็ดสิบเก้าเนี่ย ชอบคอมเมนต์รัวๆในช่องไอไหลอย่างที่ดิฉันบอกทุกครั้งยายคนนี้ไม่สนใจว่าเจ้าของช่องกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ แต่ชอบไปคุยกันเองแล้วก็คุยเรื่อง ระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาโดยไม่ฟังเลยไม่ได้มีส่วนร่วมกับเจ้าของช่อง ยายสิบเก้า เจ็ดสิบเก้านี่ก็บอกคุณชื่ออะไรนะเนี่ย พันธลาก็ไปสวัสดีเขา ขนาดฉันหมุนไปดู หมุนดูไปเรื่อยๆตามช่อง ใจฉันอยากจะหักกับมัน หมายถึงดิฉันเนี่ยนะคะฉันยังไม่กล้าเลยเอา เห็นไหมคะ ไม่กล้ามาเม้นถึงดิฉันน่าจะเคยบล็อกยายเจ็ดสิบเก้าไปแล้วเพราะมาพร่ำอย่างเงี้ยแล้วน่ารำคาญค่ะ จะว่าฉันไปมุดช่องบุมน้อยร้อยเอ็ด ได้ยังไง บูหลันอย่ามโนให้มากกว่านี้เลยแก่แล้วพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริง จริงๆคนปัญญาอ่อนคือยายเจ็ดสิบเก้านะคะ ดิฉันเอาคลิปบูมออกมาแล้วก็พูดถึงว่าอี fucking ก้อยกับอีอิชบินจ๋าเนี่ยมันไปคุยกันสองคนคุยกันด่าดิฉันอยู่สองคนในช่องที่บูมกำลังพูดถึงเรื่องปีใหม่ไมลี่ ดิฉันบอกว่ามันก็เหมือนอาการเดียวกับยายเจ็ดสิบเก้าที่เข้าไปพร่ำอยู่ในช่องไอ้ไหล อีแก อียายแก่เจ็ดสิบเก้าครับฉันไม่ได้บอกว่าเธอคือเวลาจะฟังอะไรคุณมีสติปัญญาคุณปัญญาอ่อนหรือคุณเสียสติหรือเปล่าหรือคุณฟั่นเฟือน คุณเอาไปพูดเอาไปเลยฉันไม่เคยพูดว่าคุณเข้าไปมุดช่องบุมน้อย แต่ฉันบอกว่าอี fucking ก้อยกับอิชบินจ๋าเนี่ย ทำสันดานเหมือนยายเจ็ดสิบเก้าที่อยู่ในช่องไอ้ไหลคือไม่ได้สนใจว่าเจ้าของช่องเขาคุยอะไร ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของช่องเข้าไปคุยกันในช่องของเขา ไม่ได้ไปส่งเสริมอะไรในสิ่งที่เจ้าของช่องเขากำลังพูดอยู่เลยก็พูดถึงเรื่องหนึ่งอีกสองคนนี้ไปคุยกันเหมือนกับที่ยายเจ็ดสิบเก้าเข้าไปในช่องไอ้ไหล แล้วไม่เคยสนใจว่าไอ้ไหลพูดอะไรแต่คุยกับคนอื่นในการด่าอียาน ดิฉันบอกว่าเหมือนยายเจ็ดสิบเก้าที่ปัญญาอ่อนมากเป็น เอฟ ซี คือใครได้ยายเจ็ดสิบเก้าเป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้ถือว่า เออได้ เอฟ ซี กระจอก ต้องถือว่าคือไม่มีคุณภาพว่างั้นเถอะเพราะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจใครเลยโลกทั้งใบมีกูคนเดียว คิดแต่ว่า อีบุหลันจะต้องบิดจะต้องให้แสงยายเจ็ดสิบเก้า คุณเป็นใครยังไม่มีใครรู้จักเลยหนังหน้าเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ค่ะนะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามบิดเวลาฟังอะไรฟังให้เข้าใจ ถ้า ถ้าสมองไม่ค่อยมีนะคะก็เอาไขสันหลังคุ้นคิดค่ะเหมือนพวกสัตว์ชั้นต่ำ มันไม่มีสมองมันอาจจะมีแค่ไขสันหลังเอาไขสันหลังคุ้นคิดนะคะนะ ก่อนที่จะออกมาพร่ำอะไรเนี่ย วันนี้ป้าท้ายบ้านแปลกมากค่ะปกติคลิปแรกตอนเช้าที่เดินออกจากบ้านมาเธอก็จะต้องพุ่งตรงไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่วันนี้ไม่ ไปทางด้านหลังแล้วก็ชื่นชมต้นกล้วย ว่าคือชีวิตเนี่ย ถ้าบั้นปลายต่อไปยังพอมีแรงจะปลูกกล้วยเพราะว่าชอบกล้วยมาก ถ้าเราคิดจะเรื่องจะเรื่องอยู่ ป้าไทยบ้านคะอย่าไปบอกใครนะคะว่าป้าไทยบ้านชอบกล้วยมาก คือแต่ฟังแกพูดแล้วกึ่งกึ่งขำกึ่งสงสาร เออตรงที่ว่า ชีวิตอายุแกก็ไม่น้อยแล้วนะคะ และยังคิดว่าตอนนี้มาเป็นขี้ข้าทำอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่จบจากตรงนี้ไปเกษียณจากตรงนี้แล้วจะไปปลูกกล้วยไว้สักไร่สองไร่ชีวิตต้องมีกล้วยชอบห่อใบตองชอบทำ ไปทำตอนนี้เลยดีกว่าไหมคะ ป้าไทยบ้านยังมีแรงอยู่ไปทำเลยดีกว่าไหมคะดีกว่ามาเป็นขี้ข้าคนอื่นเขาแล้วก็แทบจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่ดูยอดวิวที่คนเขาดูกันป้าไทยบ้านมียอดวิวดีขึ้นตอนช่วงร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันก็วนๆอีหรับเดิม แต่แปลกมากนะคะจันสีตัวนี้ชื่นชมนาดงดอกมากโอ้โหทุกอย่างในนาดงดอกทำเนี่ยถูกต้องสวยงามดี ชมว่ายูทูบเบอร์ในนาดงดอกอย่างป้าไทยบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้มี skill การถ่ายดีขึ้นมีคอนเทนต์น่าสนใจ คุณว่าคอนเทนต์ล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวล้างจานน่าสนใจเหรอคะ น่าสนใจเหรอ ตั้งกล้องแล้วก็ไปกวาดลานมันก็เหมือนเดิมค่ะแต่ก่อนแต่ก่อน อย่างแม่ดาแต่ก่อนก็ไปถักหญ้าไปรดน้ำต้นไม้ทุกวันเป็นอย่างเงี้ยนี่คือคอนเทนต์ที่น่าสนใจเหรอคะไม่เลยค่ะ ไม่น่าสนใจเป็นคอนเทนต์ที่จำเจดิฉันเคยแนะนำป้าไทยบ้านหลายครั้งแล้วว่าคุณมีฝีมือในการทำอาหารลองทำสักวันละคลิปที่คุณหาเมนูอะไรขึ้นมาใหม่ๆที่คุณเก่งแล้วก็ทำเหมือนกับไอ้ไอ้ที่เขาตั้งกล้องแล้วทำอาหารทำอาหารกันจริงๆจังๆมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคุณใส่แบบไหนคุณทำอะไรยังไง น่าจะลองดูเผื่อเผื่อคุณจะเปลี่ยนแนวทางและมีอะไรที่แปลกใหม่ไปกว่าการตั้งกล้องล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวตั้งกล้องกวาดร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งกล้องในการผัดกะเพราซึ่งผัดกะเพราทุกครั้งก็คือมันมีผัดทุกวันคุณก็จ่อกล้องไปที่ผัดกะเพราคุณคิดว่าใครจะอยากดูผัดกะเพรา ทุกวันทุกวันทุกวันมันไม่ได้มีใครอยากดูหรอกค่ะแต่ที่เขาดูเพราะ เพราะพวกคุณขอความเมตตาช่วยดูหน่อยนะอย่าข้ามโฆษณานะขออย่างน้อยสี่นาทีเดี๋ยวนี้ย่าอาชีพพูดคำนี้ติดปาก เนี่ยแล้วอย่างการเดินออกมาแล้วก็มา ชื่นชมพรรณนาว่าตัวเองชอบกล้วยมากเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจล่ะคะ ดิฉันเอามานำเสนอให้เผื่อคนจะเข้าไปดูกันบ้างโดยที่ทุกครั้งที่ดิฉันเข้าไปในช่องใครเอาภาพเอาอะไรมาดิฉันก็จะตอบแทนด้วยการ ดูคลิปให้ไม่ข้ามโฆษณา เมื่อวานนี้ดิฉันไปดูคลิปของเชฟน่าจะเป็นเชฟบุ๊กนะคะ ถ้าเธอชื่อเชฟบุ๊กจะสอนทำกับข้าวนี่ฉันก็จะไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือไปดูเนี่ยไม่ได้อยากไปเรียนรู้อะไรมากมายแต่หิวคือดูคลิปทำอาหารแล้วเหมือนกับเราได้กินไปด้วย <laughs> ก็ไปดูแล้วก็ก็มีการทำเขาเรียกว่าข้าวผัดโบราณดิฉัน รู้สึกตลกกับคำว่า อะไรที่มันเป็นรุ่นเก่าเราจะใช้คำว่าโบราณซึ่งจริงๆมันยังไม่ถึงขั้นโบราณนะคะ ข้าวผัดอย่างเงี้ยดิฉันกินสมัยเด็กๆไปซื้อไปสั่งซื้อตามร้านก็จะเป็นผัดข้าวผัดที่มันใส่มะเขือเทศหอมใหญ่แล้วก็ใส่คะน้า แล้วใส่ซอสอะไรนิดหน่อยใส่บางที อะไรทำนองนี้ใส่ซอสเออใส่ซีอิ๊วดำ เชฟบุ๊กเนี่ยก็สอนวิธีการผัดข้าวผัดว่าผัดยังไงไม่ให้แฉะจริงค่ะข้าวผัดสมัยเรากินเด็กๆเนี่ยข้าวจะไม่แฉะ จะเป็นเม็ด ดีไม่แฉะแต่ที่บ้านดิฉันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จะชอบข้าวที่มัน อุ้มมันไม่แห้งจนเกินไป เชฟบุ๊กก็สอนวิธีว่าต้องผัดอย่างไรจะไม่ให้แฉะนั่นก็คือว่าต้องเอาผัก เอาผักเนี่ย ลงไปผัดก่อนไม่ใช่เอาข้าวลงไปผัดก่อนแล้วเอาผักใส่ที่หลังน้ำจากผักมันจะออกมา ซึมเข้าไปในข้าวจะทำให้ข้าวแฉะ ดิฉันก็เลยนึกถึงป้าไทยบ้านเพราะดิฉันดิฉันเคยทำข้าวผัดพวกนี้เคยเห็นแม่ทำมาทุกครั้งเราจะเอาผัดเอาผักลงไปให้ผัก เฉาให้ผักเริ่มสุกก่อนเพราะเพราะข้าวมันสุกอยู่แล้ว ข้าวมันสุกอยู่แล้วไม่ต้องเอาข้าวลงไปผัดก่อนแต่ผักมันยังไม่สุก เพราะฉะนั้นควรจะเอาผักลงไปก่อนเห็นป้าที่บ้านทำทีไรแกจะเอาข้าวลงไปผัดนานแล้วยียียีอยู่นั่นแหละแล้วค่อยเอาผักลงที่หลังดิฉันก็นึกค้านในใจทุกทีแล้วก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วป้าที่บ้านไม่น่าจะเป็นคนที่ ทำอาหารเก่ง แล้วก็คือทำอาหารอร่อยสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเออเคยทำพอทำเป็น เห็นวิธีผัดกะเพราในการยีอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้น วันนี้ดิฉันมั่นใจเลยว่าไปเห็นคลิปที่ทำผัดผักบุ้งผักบุ้งเนี่ย ถ้าจะผัดปริมาณคือเขาจะใช้ตัวผักบุ้งเป็นจานๆเล็กๆนะคะและกระทะผัดต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าไฟจะต้องแรงแล้วลงไปปุ๊บชูชาชูชาปกติ ดิฉันเวลาผัดผักบุ้ง จะปรุงไว้เลยข้างบนเนี่ยจะปรุงทุกอย่างปรุงไว้เลยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปข้างหน้าพอโปะกลับไปกระเทียมมันจะลงล่าง แล้วก็แค่ผัดไวๆเท่านั้นเองผักบุ้งไฟแดง จะผัดกันแบบนี้จะเห็นป้าที่บ้านผัดผักบุ้งแล้วแบบคือกระทะเล็กแล้วผัดเยอะมากแล้วก็ยียีกดกด ผักบุ้งมันจะเสียความกรอบเสียความหวานค่ะดิฉันเห็นภาพนี้แล้วก็เลยเอามาให้ดูเพราะว่านึกถึงภาพข้าวผัดของเชฟบุ๊กก็เลยบอกว่า ดูแล้วป้าไทยบ้านไม่น่าจะเป็นคนที่ มี skill เก่งจริงๆในการทำอาหาร แต่ก็จะดีกว่าคนอื่นในนานั้นโดยเฉพาะอาหารภาคกลาง คนอื่นจะทำอะไรไม่ค่อยเป็น แต่ภาคกลางเนี่ยป้าไทยบ้านจะทำเป็น การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากอาหารตามสั่งเลยทำให้สถานภาพ ระดับของป้าที่บ้านได้รับการชื่นชมเพราะว่าเป็นคนที่ทำงาน เลี้ยงทุกปากทุกท้องของในนานั้น เช้าตอนนี้ก็ทุกคนก็จะมากินข้าวกัน ไปดูภาพถัดไปค่ะ อันนี้แทบจะเป็นข้อดีอันเดียวของการเปิดร้านเตี๋ยวสมพร ของการเปิดร้านเตี๋ยวสมพรปากหมานะคะก็ขายออนไลน์ นั่นก็คือว่ามันมีกำไร หมุนเวียนมาบ้าง และทำให้การที่ต้องไปซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรวัตถุดิบทั้งหลายมาทำอาหารตามสั่งมาทำก๋วยเตี๋ยว มันก็พอให้มี วัตถุดิบ เหลือในการทำอาหารเลี้ยงทุกคนในนาเดี๋ยวนี้ตอนเช้าก็ตุ้มโฮม เที่ยงก็ตุ้มโฮม เย็นก็ตุ้มโฮม ก็คือว่าไม่มีบ้านไหนที่จะแยกไปทำกับข้าวอะไรเองทุกคนก็จะมานั่งกินด้วยกัน ไม่ต้องไปควักจ่าย โดยใช้กำไรจาก การขายก๋วยเตี๋ยวออนไลน์ของร้านสมพรปากหมา อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นข้อดี อย่างน้อยยูทูบเบอร์ที่ทำงานเป็นขี้ข้าในนั้น ก็ได้กินสามมื้อฟรีไม่ต้องไปเสียเงินควักเนื้อ มาจ่ายค่าอาหารเพราะว่ารายได้มันก็ลดลงทุกทีคอนเทนต์ในนาแทบไม่มีค่ะ อันนี้ดิฉันขำ ขำแคปชั่นของย่าชี้ว่าอู้เจอป้าแตนแต่งตัวสวยจะไปไหนมันจะไปนอนค่ะ ชุดแบบนี้เป็นได้อย่างเดียวเป็นชุดนอน <laughs> แค่ขำๆแซวเล่นขำๆนะคะ แต่ตอนนี้นึกสงสัยว่ามีใครเข้าไปดูในซุ้มเห็ดบ้างไหม ตอนนี้ไม่มีการพูดถึงเห็ด ไม่มีการไปเก็บเห็ด คือเอามาทำแล้วก็ทิ้ง เอามาทำแล้วก็ทิ้งเห็นไหมคะ เห่อเป็นพักๆไป เห่อเป็นพักๆไป เหมือนเรื่อง เอ่อ น้องเจ้าตัวเล็กแอดมินน้อย ซึ่งเขาเอาไป เอาไปจ้างเลี้ยง คือเอาไปที่โรงเรียนศูนย์ เอ่อ เด็กเล็กอะไรเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ได้ไปมีเพื่อนไปหัดเข้าสังคมไปเรียนรู้ไปอะไรยังไง แต่ปรากฏว่าอีเถิกบอกอุ้ยนี่มันไม่ดีพอ เอาไปอยู่โรงเรียน มันหรูมันดีมันอะไรอย่างนี้ พาเห็นพาไปซื้อของซื้ออะไร แต่ก็ไม่เห็นมีซีนที่ พาแอดมินน้อยไปโรงเรียนเลย หรือ คือแค่ ทำคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ทิ้งคอนเทนต์ไป โดยเด็กก็ไม่ได้ไปไหนก็ยังวิ่ง ตลอนตลอนอยู่ในนา คือดิฉันมองตอนที่ตั้งแต่บอกว่าจะเอาลูกของเปรี้ยวออกจากโรงเรียนเดิมเอาไปอยู่อีกโรงเรียนนึงมันดีกว่านั่นโน่นนี่ดิฉันมองว่า ทำไม ลูกของเขาทำไมแม่เขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ ตัวเองเลี้ยงลูกของตัวเองให้ดีไม่ดีกว่าเหรอ นี่แหละค่ะเป็นอะไรอย่างที่บอกคอนเทนต์ในนานั้น ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ ถูกปล่อยทิ้งไป ป้าแปลงผักผักก็ไม่ได้ปลูกอะไรกันแล้ว ป้าโรงเห็ดเห็ดก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรกันแล้ว ห้องลูกชายคนโตก็ค้างอยู่แค่นั้น เขาไม่เคยสานต่อคอนเทนต์ค่ะแต่ก็ต้องสร้างใหม่ไปข้างหน้าเรื่อยๆสร้างใหม่ไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่ก็เป็นเรื่อง เรียกว่าเป็น สาระแบบเดิมๆไร้สาระแบบเดิมๆเอาอย่างนี้ดีกว่า ในวันที่ย้ายบ้านลุงหว่างนอกจากจะมี ทีมของรถยกแล้วก็ยังมีทีมช่างที่มาทุบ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 ไอ้ส่วนที่เหลือนี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าระหว่างที่ยกกันขึ้นไปช่างก็ทุบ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 แล้วก็รีบเก็บเศษอะไรพวกนี้เอาไปทิ้ง ดิฉันยังตอนแรกยังเข้าใจว่าอย่างน้อยก็คือไอ้ตัวห้องครัวอะไรนะอนุญาตให้เหลือไว้เพราะมันใช้ประโยชน์ได้คนอื่นอาจจะได้ไปใช้ประโยชน์ มันมีโถส้วมมีอะไรอยู่แล้วมีอะไรทำ พอยกบ้านออกไปก็แค่ ก่อกำแพงอีกด้านเดียวหรืออะไรทำนองนี้ก็ได้แต่ปรากฏว่าก็ทุบกันไปหมดทีนี้การทุบห้องน้ำเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เดือดร้อนแต่คนเดือดร้อนคือ บ้านย่าอาชิซึ่งอยู่ท้ายสุดอยู่ไกลจากส่วนอื่นแล้วมีห้องน้ำแต่เหมือนกับไม่มีไม่มีน้ำประปามาถึงต้องแต่ก่อนใกล้ต่อสายจากบ้านลุงหว่างไป ต่อจากบ้านลุงหว่างไปตอนนี้บ้านลุงหว่างไม่มีทุกอย่างทุบไปตัวเองก็ไม่มีต้องไปหาสายยางที่ยาวขึ้นอาจจะต้องไปขอต่อสายจาก บ้านอื่นๆที่ เอ่อ ใกล้กว่านั้น อย่างของบ้าน ชัยชัยชาแนล เพราะว่าบ้านเสือพาไปก็ไม่มีห้องน้ำเป็นแต่เฉพาะบ้านถึงเวลาก็คงไปใช้ห้องน้ำส่วนรวม แต่ย่าชีเนี่ยแกอยู่ไกลและกลางค่ำกลางคืนมันก็จะลำบากนิดหนึ่งดิฉันถึงบอกว่าในนานั้นไม่มีใครคิดเลยว่าคุณมีฝนตกกันพอสมควรถ้าซื้อแท้งแล้วก็เก็บน้ำฝนไว้คุณมีน้ำเยอะแยะเก็บน้ำฝนไว้อย่างน้อยมันพอมันพอได้ใช้ถ้าใช้แค่เข้าห้องน้ำลาดทรงลาดส้วมอะไรทำนองเนี้ย ทำไมไม่คิดแก้ปัญหาอะไรตรงนี้เพราะเมื่อวานนี้ย่าชิทำคลิปแล้วก็บ่นเรื่องนี้ว่าตัวเองตัวเองลำบากเนาะไปแล้วก็ใจหายลำบากเรื่องน้ำลำบากเรื่องน้ำ ไม่รู้ว่าจะหาทางหยอดให้ เอฟ ซี เห็นใจว่าซื้อปั๊มน้ำให้ฉันหน่อยเซ ลงทุนให้ฉันหน่อยเซอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่ดิฉันเห็นว่าจริงๆการที่สร้างมาแล้วไปทุบทิ้งมันเป็นแล้วเป็นเงิน เอฟ ซี มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ น่าเสียดายเงิน ถ้าคุณดูยอดวิวแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมไอ้ขาหมูมันต้องดูดระรัวดูดทุกฝั่งดูดคลิปคนในนาดูดคลิปคนกกอกดูดทุกอย่างดูดทุกคลิปกระทั่งคลิปจันสีเดี๋ยวนี้มันก็ดูด <laughs> เอาไปนั่งแปดนาทีแล้วก็ทำปกใส่ท่านเองต้องรัวๆเพราะอะไรดูยอดวิวมันสิคะตกต่ำมาก ไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มี เวลาที่จะเอามาวิเคราะห์เองก็ไม่มีอะไรน่าสนใจใช้ตอนนั่งขับรถแล้วก็ถือโอกาสว่าเออขับรถอย่างน้อยฉันก็ยังได้เงินก็คือยังทำคลิปได้ได้สัก ห้าร้อยวิวพันวิวก็ยังดีสะสมแล้วก็ได้เยอะนี่คือความตกต่ำ ของไอ้ขาหมู เราจะเห็นว่า ยูทูบเบอร์ฝั่ง ข้างไข่ข้างแคมเนี่ย คุณภาพในการทำ YouTube ต่ำมากค่ะ